วันนี้เราก็จะไปเอาใจหมาสีน้ำตาล จะไปกันเลย ไปกันเลย กันเลย ไปกันเลย ไปกันเลยเอ๊ะมันกัดกางเกงหนู สวัสดีค่ะเพื่อนๆสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ วันนี้เราก็จะไปเอาใจหมาสีน้ำตาล ใกล้ๆร้านข้าวที่แม่เราชอบไปกินนะคะ มันมียายคนนึงเขาเลี้ยงหมาสีน้ำตาลเอาไว้ค่ะ เราชอบไปเล่นกับมัน ก็เลยจะไปเอาใจมันกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปแวะโลตัส แล้วเราก็จะซื้อขนมหมามานะคะ จะไปกันเลย แล้วลายชะมดอยู่ไหนแล้ว จะไปไหนกันอ่ะ ยายมดไปด้วยได้เปล่า ตัวนี้ชื่อลายชะมดนะคะ มันเหมือนแมวป่า
Helikopter, helikopter.
ไปเถอะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลย
Run.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โลตัสแล้ว นี่ทุกคนเห็นไปไหมคะ นี่ เดี๋ยวเราไปที่โลตัสกันเลยดีกว่าไปกันเลย ถึงโลตัสแล้วเข้าไปกันเลย เดี๋ยวเราไปเลือกดูอาหารหมากันนะคะ ว่าจะเอาอันไหนให้หมาสีน้ำตาลของเราไปกัน แอร์เย็น เราจะอยู่ในนี้ตลอดไปอยากอยู่ในนี้อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลือกอาหารหมากันเลยดีกว่า แล้วโซนนี้ก็คือโซนปรับผ้านุ่มและน้ำอัดลม เออจริงด้วย อันนี้เดินผ่านไปได้ไงแต่ตอนนี้เราก็เจอแล้วนะคะ อยู่ อันนี้105 บาท
ไปไหม
แพง
ตอนนี้เรามีงบอยู่เท่าไหร่ดี
ตอนนี้เรามีงบอยู่นะ200เรามีงบอยู่200นะคะ ก็ซื้อได้ <laughs> ซื้อได้แต่อดไปซื้ออย่างอื่นทุ่มเทให้หมาหมดใจ ทุ่มเทให้หมาหมดใจ แม่หยิบให้หนูหน่อย
เลือกดูกันก่อนว่าจะเอาอันไหน
โอเคเดี๋ยวดูกันก่อนว่าเอาอันไหน
เออ
กลัวของเก่าโคมลงมา หยิบให้หนูเถอะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ห่อใหญ่ปึ๊บเลยอ่ะเดี๋ยวรีวิวหน่อยเลย
นี่นะคะก็คือสิ่งที่เราเลือก ก็แค่หยิบมาดูเท่านั้นแหละ
นี่ก็ให้หมาได้นะ
อ่ะ
นี่เอาเท่าไหร่เอาละ44
ถูกกว่านี้อีกแล้วเอาแค่นี้ก่อน เป็นขนมของหมาใหญ่แต่เราเอามาให้หมาเล็ก <laughs> หมาของเราตัวเล็กนะ <laughs> ที่เราจะไปให้อ่ะเอ้ยอันนี้ดี
ถ้าหมาไม่ชอบอ่ะ
จบคลิปนี้
หมาไม่ชอบจบคลิปเลย
ใช่
เอาอันนี้คือหมาไม่ชอบเอาอันนี้ไปสำรอง
หนูคิดว่ามองไปมองมาหมามันไม่กินนะอันเนี้ย
ไม่กินเหรอ
ไม่กินนะดิเอาไปคืน
นี่สรุปว่าอันนี้คิดว่าหมาไม่กิน
คิดว่าหมาไม่กินแกลองดูหมาดูดิหมาตัวนี้มันตัวใหญ่ เราจะเปลี่ยนกันนะคะเอาเป็นอันนี้ดีกว่า
กลัวหมาไม่กิน
ใช่สรุปเราเอาอันนี้นะคะ
กี่อัน
ได้2 อันเดี๋ยวนะถามหน่อยว่าอะไรชมว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตอนไหน
อะไรชวนว่าเราเหรอ
ทำไมเราจะว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตอนไหน
ไปไหนต่อ
ไปจ่ายเงินสิเดี๋ยวโอเคตอนนี้แม่เราก็หาดูของลดราคา อยู่นะคะแครอทนี่นะคะก็คือแครอทที่แม่เราเอาตอนนี้นะคะแล้วก็ซื้อของมาเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้ซื้อสิ กำลังจะไปจ่ายนะคะมีอาหารหมา2ห่อแครอทไปให้กระต่ายของเราแล้วก็มีเนื้ออยู่หนึ่งเนื้อไก่เป็นกับข้าวของแม่นะคะเราไปจ่ายเงินอาหารหมาก่อนนี่นะคะทุกคนอาจจะคิดว่ามันไม่ต่างจากห่อใช่ไหมแต่มันต่างนะอันนี้สีเขียวกับสีแดงเราจะกลับไปที่รถกันนะคะถึงรถแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะให้แม่เปิดรถ โอเคเรียบร้อย เปิดรถ บ๊ายบายไปกันนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เซเว่นเรามาแวะเผื่อจะมีอาหารหมาเพิ่มนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่าไปกันเลย
เย็นนะ
เย็น อยู่ในนี้ตลอดไปเพราะข้างนอกร้อน แม่จะไปไหน ในที่สุดก็เจอเราจะเอาไหนดี เอาอันนี้อันเดียว ปุย กันดีกว่า นะคะที่เรามาซื้ออันนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นเปียกๆอันนี้มันเป็นแห้งตอนนี้เราก็จะไปที่ร้านข้าวได้ทุกทีนะคะจากที่แวะมาหลายที <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงร้านข้าวที่แม่เราชอบกินแล้วนะคะนี่ค่ะ ร้านข้าวเดี๋ยวเราเข้าไปกันก่อนเลย ตอนนี้ยังหาหมาไม่เจอ ได้ เย้หมา หนู นี่อันนี้หนูอันนี้ โอเคอ่ะ คิดว่ามันเป็นกระดูก
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดี
ลองลองไหมพี่ลองลองไหม
สรุปหมาก็ไม่กินเปียก
กลัวหมาไม่กิน
ใช่
กลัวหมาไม่ชอบอ่ะ
จบคลิปนี้ ไม่กิน ตอนนี้ปรากฏว่าหมาไม่กินเปียกหมากินแต่ขนมแท่ง ที่เหลือเราก็จะเก็บเอาไว้นะคะไว้ครั้งต่อไปเหลืออยู่4แท่ง วันนี้ภารกิจเอาใจหมาเสร็จเรียบร้อย มันกัดกางเกงหนู ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วบ๊ายบาย